คั้นได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง คั้นได้ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะแบ่งออกค่ะ เพราะว่าบ่ใส่ผงแหนมเนาะค่ะสิเฮ็ดส้มหมูเนาะค่ะเราก็คั้นเป็นแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้นี่ค่ะผงแหนมเนาะค่ะเราก็ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป นี่ผงแหนมเด้อพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ นี่เป็นเกลือเนาะค่ะ เกลือผงแหนมเนาะค่ะ เราก็สิใส่ บ่หลายเนาะค่ะ เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปแล้วเนาะค่ะ ย้านมันเค็ม ครึ่งหนึ่งล่ะค่ะ เราก็มาคั้นเนาะค่ะ นี่เป็นแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเราก็มาคั้นเนาะค่ะเนาะ คั้นมันเข้ากับผงแหนมพี่น้อง นี่ค่ะ นี่พี่น้อง คั้นโดนๆพี่น้อง คั้นเสร็จเราก็ เนาะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ งามบ่ค่ะ นี่ ก็สิมาเฮ็ดแหนมกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิห่อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนห่อเนาะค่ะ เราก็สิเฮ็ดเป็นก้อนจั่งซี้เนาะค่ะ เฮ็ดแล้วก็ห่อเนาะค่ะเนาะ นี่ เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีก็ใส่กระดาษฟอยล์หรือว่า ถุงพลาสติกเนาะค่ะ ดีที่สุดเนาะค่ะ เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ งามงามพี่น้อง นี่ เอาละค่ะก็สิ โชว์ขั้นตอนการ ห่อเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลังจากเราคั้นหรือว่านี่ส้มหมูด้วยค่ะ นี่แบ่งออกเนาะค่ะเนาะส้มหมูค่ะ อันนี้เป็นแหนมเนาะค่ะนี่ค่ะ ใส่ผงแหนมเนาะค่ะเนาะ ออกมาก็สิหน้าตาจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าเราบ่มีใบตองเนาะค่ะ ก็เลยเอาถุงพลาสติกถุงน้อยนี่ค่ะ อัดนะคะเนาะ นี่ค่ะ บ่เฮ็ดหลายค่ะเฮ็ดส้มหมู2ห่อเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เฮ็ดแหนม5ห่อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากินคนเดียวเนาะค่ะบดนี่ค่ะก็สิออกมาจั่งซี้เนาะค่ะหน้าตาของแหนมเนาะค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็นี่ค่ะอัดให้แน่นเลยเด้อค่ะ บ่มีมาตรการในการตวงเนาะค่ะกระเทียมแล้วก็เกลือแล้วก็มักผงนัวก็ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะบ่ได้ใส่ข้าวเนาะค่ะนี่ เพราะว่าอันนี้ใส่ข้าวค่ะเพราะว่าเฮ็ดส้มหมูเนาะค่ะอันนี้เฮ็ดแหนมบ่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะออกมาหน้าตาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเราก็มาเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ อัดให้แน่นเลยเด้อค่ะถุง นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อยู่พี้อยากกินก็ต้องเฮ็ดกินเองล่ะค่ะเนื้อหมูนี่เราซื้อเอาพวกเนื้อที่บ่มีไขมันเด้อค่ะ อยู่ร้านมันก็มีเนาะค่ะหมูบดแต่ว่าเขาบดใส่ไขมันแหมค่ะนี่เลยซื้อเอาหมู เอาแต่เนื้อแหมค่ะมาเอาไขมันมันออกแล้วก็เอามาสับเอาเองเนาะค่ะเนาะแล้วก็ มันสิได้หน้าตาออกมาจั่งซี้ค่ะพี่น้อง หนังหมูก็เอาไขมันออกให้หมดเนาะค่ะมักหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะหนังมันเนาะค่ะแต่ว่านี่ใส่พอดีค่ะกับหมูครึ่งกิโลอยู่นี่ล่ะค่ะนี่ หมูโลหนึ่งหรือครึ่งกิโลนี่ล่ะค่ะคิดว่าครึ่งโลล่ะค่ะนี่เราเห็นมาอัดแน่นๆก็เอามาโชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า อยู่พี้ก็เฮ็ดกินได้เนาะค่ะแหนมก็สิไปแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะสารคาม USA บ๊ายบาย มักคลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยค่ะกับการเฮ็ดแหนมหมูเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงก็บ่หลายไผๆก็เฮ็ดเป็นเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมเด้อค่ะสารคาม USA กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะบ๊ายบาย เป็นราคาสมพอดีค่ะนี่หน้าตา นี่ค่ะบ่เฮ็ดหลายเนาะค่ะเฮ็ดพอกินเนาะค่ะ นี่ อันนี้สุกแล้วค่ะ